สื่อวิชาภาษาไทยสัปดาห์ที่สิบห้า เรียนรู้อักษรสูงประสมสระแอะ สระเอะ เขะ อ่านว่า ขอเอะ เขะ เฉะ อ่านว่า ฉอเอะ เฉะ เถะ อ่านว่า ถอเอะ เถะ เพะ อ่านว่า ผอเอะ เพะ เฟะ อ่านว่า ฝอเอะ เฟะ เสะ อ่านว่า สอเอะ เสะ เห อ่านว่า หอเอะ เห อ่านสะกดคำสระแอะ แขะ อ่านว่า ขอแอะ แขะ แฉะ อ่านว่า ฉอแอะ แฉะ แถะ อ่านว่า ถอแอะ แถะ แผะ อ่านว่า ผอแอะ แผะ แฝะ อ่านว่า ฝอแอะ แฝะ แสะ อ่านว่า สอแอะ แสะ แหะ อ่านว่า หอแอะ แหะ ขอบคุณค่ะ